ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับด้านชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับด้าน
สวัสดีครับพบกับรายการอัปเดตประเทศไทยกับผมนะครับกริชพลเดชวิสัยครับ วันนี้จะมาพูดคุยถึงเรื่อง หนองบัวลำภูครับ เหตุการณ์เดือนกว่าๆที่ผ่านมาเป็นเหตุการณ์ที่รุนแรงมากๆแล้วก็ทุกคน ก็เป็นห่วงเป็นใยนะครับโดยเฉพาะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเดินทาง ไปถึงที่นั่นด้วยตัวเองเลย แล้วก็ยังมีรัฐมนตรี มีคนนู้นคนนี้เยอะแยะมากมาย ที่ไปเยี่ยมแล้วก็เป็นห่วงเป็นใยแต่หลังจากนั้นผ่านมาหนึ่งเดือน ทุกสิ่งทุกอย่างก็โดนลืมเลือนไป นะครับ จนกระทั่งมี คุณพ่อคนหนึ่งนะครับ ซึ่ง คุณลูกเขาอยู่ในท้อง คุณเมียเขาคือพยาบาล ก็คือคนคนนี้คือเมียมีเมียซึ่งท้อง แล้วก็โดนไอ้เหี้ยนั่นฆ่าตายแล้วก็มีดฟันท้อง ไอ้เลวระยำเหี้ยน่ะมันตายหงตายห่าไปละ นะ แล้วก็ มาพูดถึงเรื่อง การเยียวยาคือเขาจะได้จากรัฐบาลเยียวยาเฉพาะแฟนเขา ส่วนลูกไม่ได้ เพราะว่าลูกนั้นมันยังไม่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์นะครับ ยังอยู่ในท้อง อ่ะแล้วก็เยียวยาหลักแสนเท่านั้นเองอ่ะ ปรากฏว่าที่เข้าไปทั้งหมดนายกไปหาเหวใครไปทั้งหมด เยียวยาหลักแสนมึงบ้าไปแล้ว ไม่เข้าใจ และหายหัวกันไปไหนหมด พวกเน็ตไอดอลทั้งหลาย ฮะคุณบินบรรลือฤทธิ์ แล้วก็หลายต่อหลายคน ที่บอกจะเข้ามาช่วยเขาอะ ไม่รู้คุณบินบรรลือฤทธิ์บอกจะช่วยเปล่าไม่รู้นะ แล้วมันได้เงินน้อยไปเปล่าวะล้านหนึ่งผมว่ายังน้อยเลยนะนี่ได้หลักแสน และที่สำคัญกว่านั้นไอ้เจ้าหน้าที่ ก็ไม่รู้มันอยู่กรมกองไหนนะมาถาม คนที่เขาสูญเสียเมียกับลูกในท้องไปอ่ะ ขอบัตรประชาชนเลขบัตร มึงเอามึงเอา ตากะส้นตีนที่ไหนคิดจะไปขอเขาก็รู้ว่าลูกเขาตายในท้องอ่ะ มึงไปจะไปถามเขาทำเหี้ยอะไร มันไม่มีบัตรอยู่แล้วมึงจะถามหาพ่อหาแม่มึงเหรอไม่เข้าใจไม่รู้ไอ้เหี้ยตัวนั้นคือใครคนที่ไปถามไม่รู้เจ้าหน้าที่ ที่รับผิดชอบอะขายกรมกองไหนไม่รู้ คือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน <coughs> เมียเขาตายลูกเขาตายแล้วมึงไปถามส้นตีนอย่างนี้ <coughs> แล้วก็ไม่ได้ ไม่ได้ก็ไม่ได้สิ มึงก็พูดจาโอปราศัยให้มันดีๆดิ มึงเป็นคนเสนอเขาเองเขาไม่ได้มาร้องขอพวกมึงนะแล้วก็ไม่ได้เงินของพวกมึงนะเงินของรัฐบาลนะแล้วมันก็น้อยเกินไป แล้วจะมีเหตุการณ์อย่างนี้คุณสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็ออกมาพูด ว่าจริงมันก็มันไม่ได้หรอกตามกฎกติกาแต่ก็จะหาทางอื่นที่ช่วยช่วยเหลือผมบอกคุณสมศักดิ์ควักเงินส่วนตัวให้ก็ได้ ล้านหนึ่งก็ได้ ไม่ได้ยากเย็นอะไรเลย ไม่ต้องไปหาช่องทางอะไรหรอก เอาเงินส่วนตัวนี่ให้ไป นะ เพราะเงินมีกันเยอะแยะมีกันเป็นคนละร้อยล้านพันล้าน อย่าทำเรื่องง่ายให้เป็นเป็นเรื่องยากดิแล้วก็ไปอบรมเจ้าหน้าที่ต้นตีนพวกนั้นหน่อย ว่าเวลามึงจะพูดจาอะไรกับใครอ่ะ แล้วก็ไม่ใช่เงินโคตรพ่อโคตรแม่มึงด้วยเงินของรัฐบาลพูดกับเขาดีๆหน่อย อธิบายให้เขาดีๆหน่อยถ้าพูด ดีนะเขาไม่ออกมาโวยวายแบบนี้หรอก ผมจะบอกให้ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้พลเอกประยุทธ์เงียบกริบ ไปทำไม ไปเอาป้าย มอบให้ถ่ายรูปไปทำไม มันไม่ได้มีอะไรเยียวยาที่มันเป็นเรื่องเป็นราวอะไรเลย ว่าไม่เข้าใจแล้วคนที่เสียชีวิตคนที่ก็ไม่กี่คนยี่สิบกว่าคนนั่นเอง มันก็แบบว่าแม่ง ไปเอา ไปเอากระแสไปเอาภาพเท่านั้นเองเหรอ ไม่คิดจะไปเยียวยาเขาจริงจัง เหรอ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน นะ งานนี้ ใครจะไปว่า คนที่ออกมาโวยวายเห็นแก่เงิน ก็ว่าได้ แต่ลองคิดดูถ้าเป็น ลูกคุณเป็นเมียคุณน่ะคุณจะว่าเขาไหม เขาก็ต้องการเงินนะเยียวยานะ เขาสูญเสีย เมื่อเขามีสิทธิ์จะได้ ก็ควรจะให้เขา ก็เท่านั้นเองมันอารมณ์มารวยได้ คือพอเรื่องแบบเนี้ยก็ทำกันไม่ค่อยได้หรอกแต่เวลาโกงเวลาคอร์รัปชันนะก็ทำกันได้หมดเลยอะไรก็ทำได้ อ่ะแต่ถ้าเป็นเรื่องแบบนี้ที่ไม่ได้มีผลประโยชน์ก็ทำไม่ได้ผิดกฎผิดกฎระเบียบ ครับ อ่ะมันก็เป็นอย่างนี้ไอ้พวกราชการเนี่ยแหละ จะมีระเบียบข้อบังคับกันมาเยอะแยะมากมายแต่เวลามึงโกงกันมึงแดกกัน มึงก็เห็นทำผิดระเบียบกันได้ ก็ไม่เห็นมีอะไรเลย เพราะนั้นก็อยากจะบอกว่าต้องเข้ามาดูหน่อยและพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ก็ดู YouTube กันบ้างนะดูข่าวสารกันบ้างว่ามันเกิดอะไรขึ้น ถ้าท่านไม่ได้ไปปรากฏกายตอนเขายิงกันตายผมก็จะไม่ว่าอะไรหรอกในเมื่อท่านไปปรากฏกายท่านก็ต้องตามเรื่องหน่อย ว่ามันเป็นยังไง มันไปถึงไหนแล้ว ก็มาดู YouTube ดูข่าวสารบ้านเมืองเขาบ้าง วันๆนึงอะ จะได้รู้ข้อมูลไม่ได้ไปฟังไอ้คนรอบข้างดีครับท่านเยี่ยมครับนาย ก็จะไม่รู้หาเหวอะไรเลย เพราะว่าท่านจริงๆก็ท่านก็คงจะเป็นคนดีแหละนะ ถ้าไม่เก่งจริง ก็คงจะเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ได้นานขนาดนี้หรอก แต่บางครั้ง ท่านก็ไม่ค่อยรู้ข้อมูลอะไรมากมายเท่าไหร่ เพราะท่านก็อยู่แต่ในกรมทหารก็อยู่ในแวดล้อมของพวกทหาร เขาจะบอกอะไรมา คุยอะไรมาก็จะได้ความรู้เท่านั้น ท่านไม่เคยได้มาอยู่ในรากหญ้าไม่เคยมา แดกก๋วยเตี๋ยวข้างถนนไม่เคยมาพูดคุย กับแม่ค้าแม่ขายไม่เคยไปนั่งคุยกับคนไร้บ้าน ท่านก็คงจะไม่รู้เรื่องราวเหล่านี้หรอก นะวันนี้ ก็อยากจะเล่าให้ฟัง ว่าถ้าเกิดว่า ถึงตอนนั้นนะนะตอนที่เกิดเหตุการณ์นะต้องเรียกร้องร้องเรียนเรียกร้องกันไปเลย พอมันเป็นกระแสเดี๋ยวคนก็ไปช่วยแต่ตอนนี้มันนานแล้วไงผ่านมาเดือนกว่าก็จะเงียบหายไป เท่านั้นเองแล้วก็ได้น้อยเกินไป วันนี้ขอบคุณนะครับที่ติดตามไลฟ์ของผมในวันนี้ท่านที่เข้ามาชมในช่องกริชโพสต์ชาแนลในช่อง YouTube ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ถ้าท่านจะสนับสนุนผมสนับสนุนช่องผมก็ช่วยกันซื้อกล้วยตากบางกระทุ่มนะครับภายใต้แบรนด์ของผมเองมากินกันบายกริชพลเดชวิสัย นะครับ ห้าแพ็คสองร้อยบาทค่าส่งฟรี ก็ขอบคุณนะครับตอนนี้วันนี้ก็เพิ่งส่งไปที่ดอนเมืองนะครับแล้วก็ที่ ที่อีสาน สกลนครนะครับเพิ่งส่งไปเมื่อสักครู่นี้เองอีกพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็คงถึงนะครับขอบคุณมากๆขอบคุณเป็นอย่างสูง จริงๆนะครับ ก็ ช่วงนี้ก็สู้ๆกันต่อไปและท่านก็ช่วยเข้าไป ไปกดติดตามใน TikTok ด้วยนะครับตอนนี้ผมเปิด TikTok แล้ว ชื่อว่าดรกฤษพลเดชวิสัยครับไปติดตามกันด้วยครับจะเป็นอีกช่องทางหนึ่ง TikTok นั้นจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการใช้ชีวิตล้วนๆเลย ครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูง ขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี